เป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะสำหรับ Entertainment Complex ค่ะ ซึ่งรัฐบาลขีดเส้น ห้าสิบ วัน คณะกรรมการกฤษฎีกามีการประชุมนัดแรกกันไปแล้ว ก็เน้นเรื่องของ Man-Made Destination เป็นหลัก ส่วนที่จะมีคาสิโนด้วยนะคะ ก็เป็นไปตามกฎหมายที่มีอยู่แล้วค่ะ
คืบหน้าเรื่อง Entertainment Complex นะคะ
กำลังตรวจอยู่ครับกำลังตรวจ
ไม่มีอะไรน่ากังวลหนักใจอะไรไหม
ก็ทำให้เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลก็เท่านั้นเองเป็น man-made destination ก็แค่นั้นไม่ได้มีอะไร
สรุปว่าคือพุ่งเป้าไปที่ man-made เป็นหลัก
ถูกครับมันมันไปอย่างอื่นลำบากไม่ขออนุญาต สายมัน
ท่านต้องเอ่อท่านจะต้องใช้เวลานานในการรวบรวมไหมคะ
ขอบคุณนะครับ อะไรนะครับ
คาดว่าจะต้อง
การรวบรวม
ได้วางกรอบเวลาไหมครับ
ใช้เวลา
ข้อมูล
ในการรวบรวมของ
รัฐบาลแจ้งมาว่าให้ใช้เวลาได้ไม่เกินห้าสิบวันเพราะว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน ก็จะพยายามพยายามรีบรีบทำให้แล้วเสร็จนะครับประชุมไปไปนัดหนึ่งแล้วก็ไปได้พอสมควรเรื่องโครงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ภายใน
นะครับคือเราจะไม่ได้เน้นเรื่องของของคาสิโนเรื่องอะไรอย่างที่พูดพูดกัน คือเป็น man-made destination จะเน้นทางนั้นเป็นหลักส่วนจะมีเรื่องคาสิโนด้วยก็เป็นไปตามกฎหมายที่มันมีอยู่แล้วนะ
จำเป็นจำเป็นต้องทำประชามติจากฟังเสียงประชาชนไหมคะ
ก็มีงานนะครับท่าน
แล้วแต่เรื่องประชามตินี่เป็นแล้วแล้วแต่ฝ่ายบริหาร ถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมีผลกระทบเยอะๆรัฐบาลอาจจะทำได้
แล้วกฤษฎีกามองว่าควรไหมคะ
อ่านี่แล้วแต่ผมผมไม่ใช่ฝ่ายนโยบายตัดสินใจไม่ได้ขอบคุณนะครับ